กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ง่ายๆ สั้นๆ เรียกกันกสร
สวัสดีค่ะ พบกับสรุปข่าวเด่นประจำสัปดาห์ของสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดขอนแก่น ระหว่างวันที่ เก้า ถึง สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เริ่มกันที่ข่าวแรกเลยนะคะ วันที่ เก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดขอนแก่น ร่วมกับศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดจังหวัดขอนแก่น อำเภอเมืองขอนแก่น สภ.ย่อยเมืองเก่า สำนักงานสาธารณสุขอำเภอเมืองขอนแก่น ดำเนินการตรวจสารเสพติดพนักงานชาย ในสถานประกอบกิจการ ประเภทกิจการจำหน่ายวัสดุก่อสร้างและของตกแต่งบ้าน จำนวน สามสิบเจ็ด คน ผลการตรวจไม่พบสารเสพติดในปัสสาวะแต่อย่างใด วันที่ สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดขอนแก่น ลงพื้นที่สอบข้อเท็จจริงกรณีลูกจ้างเสียชีวิตจากการทำงาน ณ โครงการก่อสร้างอาคารสำนักงานตึกเดี่ยว สี่ ชั้น ตั้งอยู่ตำบลบ้านทุ่ม อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่น ประกอบกิจการรับเหมาก่อสร้าง มีลูกจ้างทั้งหมด สี่สิบสอง คน จากการตรวจสอบพบว่าขณะกำลังขนย้ายเหล็กเหล็กได้ร่วงหล่นลงมาโดนท้ายทอยของนายอนันต์โพสี ลูกจ้าง ซึ่งทำให้ลูกจ้างเสียชีวิตในที่เกิดเหตุทันที ในรอบสัปดาห์นี้ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดขอนแก่น ดำเนินการให้คำปรึกษานายจ้าง ลูกจ้าง ประเภทกิจการรับเหมาก่อสร้าง จำหน่ายสินค้าทั่วไป ขนส่งสินค้า บริการรักษาความปลอดภัย และอื่นๆ เกี่ยวกับเรื่องสิทธิหน้าที่ตามกฎหมายว่าด้วยการคุ้มครองแรงงานและความปลอดภัยในการทำงาน ดำเนินการรับคำร้องลูกจ้างจำนวน สาม ราย ลูกจ้างรวม หก คน เกี่ยวกับเรื่องค่าจ้าง ค่าจ้างแทนการบอกกล่าวล่วงหน้า ค่าชดเชย และเงินประกันในการทำงาน เป็นเงินกว่า หนึ่งแสนห้าหมื่นหกพัน บาท ดำเนินการช่วยเหลือลูกจ้าง จำนวน หก ราย ลูกจ้างรวม แปดสิบสาม คน ให้ได้รับเงินค่าจ้าง ค่าจ้างแทนการบอกกล่าวล่วงหน้า ค่าชดเชยการเลิกจ้าง เป็นเงินกว่า แปดแสนแปดหมื่นเจ็ดพัน บาท สำหรับท่านใดที่มีปัญหาด้านแรงงาน ท่านสามารถเข้ามาติดต่อได้ที่ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดขอนแก่น ถนนศูนย์ราชการ ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่น โทรศัพท์หมายเลข ศูนย์ สี่ สาม สอง สาม หก สอง เจ็ด เจ็ด ศูนย์ สี่ สาม สอง สาม หก เจ็ด สาม เจ็ด ท่านสามารถติดตามข่าวสารเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Fanpage หรือ YouTube Channel สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดขอนแก่น กสรคุ้มครองสิทธิ์ พัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน แล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้า สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ